เอาล่ะสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับชุติพลมูในเกม Minecraft พก ไม่ใช่สิ มาสอนลง intro Minecraft อะไรต่างๆนะครับ จะสอนสำหรับคนทำ intro หน้าใหม่นะครับ ซึ่งผมก็เออเพิ่งทำได้ไม่นาน <laughs> เดี๋ยวผมจะมาสอนทำนี่ครับ แอปที่ใช้ทำนี่ก็คือแอปที่ใช้ในมือถือนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ Animoto กดเข้าไปครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับแล้วตรงนี้กดปุ๊บ อ่า แล้วก็จะขึ้น แล้วก็กด Change Style นี่ก็คือจะเป็นรูปแบบต่างๆ ที่คุณสามารถทำออกมาได้ อย่าง อ่ะ back to school ถ้าคุณอยากรู้ก็แค่กดไอ้ตรงที่อันเนี้ยครับ แล้วก็อุ้ย ไม่ใช่ กดแล้วอ้าวว่าแล้ว ช่างมัน กดเข้าไปเพื่อเช็คว่าคุณจะชอบอันนี้ไหม สมมุติผมอยากเลือกอันที่ผมเคยใช้แล้ว ขอหาแป๊บ อือฮึ สมมุติผมอยากอ่ะ ลอง ลองล้อๆหน่อย Haunted House อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ หรือคุณอยากจะเปลี่ยนเพลงให้มันเจ๋งๆ ปกติมันจะเป็นเพลงนี้ เนี่ยครับ อยากเปลี่ยนก็แค่ กดตรงนี้ แล้วก็ถ้าอยากเช็คเพลงก็กดตรงนี้ครับ สมมติผมเลือกอันนี้ แล้วก็เลือกรูปมาได้ตามสบายเขาจะใส่กี่รูป สมมุติอ่ะ ผมใส่ อ่ะ Roblox อันนี้ คุณสามารถใส่คำลงไปได้นะครับ สมมุติผมใช้ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษได้ผมบอกไทย แล้วก็เติมรูปรูปไปมั่วๆเลยครับ แล้วแต่เพราะนี่เป็นแค่ตัวทดสอบที่ใช้โชว์ แล้วก็เออไม่ใช่สิ อ่า นี่ก็จะโหลดรูปอยู่นะครับ เนี่ยครับ โหลดเต็มแล้วมันก็จะขึ้นมา แล้วคุณก็สามารถใส่คำได้ อ่า สมมติบอก อ่า พิมพ์เลยทดสอบ ทดสอบเสร็จละ อ่ะ คุณก็แค่มาตรงนี้ แล้วคุณก็ใส่ชื่อ ลงไป ทดสอบ อ่ะ จริงๆ แล้วใช้ภาษาอังกฤษก็ได้ แต่นี้มันเป็นที่ผมจะใช้รีวิว เดี๋ยวก็มาดูกัน อ่ะ อ่า แล้วมันก็จะจบ แล้วถ้าคุณอยากจะ confirm คุณก็แค่กดตรงนี้ครับ กดไป แต่ถ้าเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาใช้ใหม่คุณก็แค่ คุณต้องใส่อีเมล Gmail อะไรลงไปประมาณนั้น อ่ะ แล้วพอเสร็จแล้วมันก็จะโหลดอยู่ตรงนี้ ถ้าเต็มเมื่อไหร่มันก็จะขึ้นมาเป็นสามเลย นั่นแหละครับ อันนี้ก็มีสองอันที่ผมทำไว้นะครับ ผมก็ทำเอาไว้หลายอัน เพิ่งทำไว้สองอัน อ่ะ นั่นไง อ่ะ เอะเอออุ้ย อะไรกันไม่รู้เลยเลยเนี่ยแหละครับ แค่นี้คุณ ถ้าคุณจะใช้คุณก็แค่กดดาวน์โหลดหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณก็สามารถทำได้ง่ายๆ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณนะครับ คัดเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย see ya.